ชาวเมืองนีนะเวห์
สอนหน่อย
องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของข้าได้ส่งข้ามาเพื่อประกาศการพิพากษาที่จะมาถึงเมืองนี้เพราะพระองค์ได้เห็นความชั่วร้ายของพวกเจ้าแล้ว
อะไรนะ
อะไร
งง
อีก40 วันนับจากนี้ เมืองนีนะเวห์จะถูกทำลาย
เขาพูดอะไรอ่ะ
ดีนะ
เป็นไปได้ยังไง
เล่นพูดแบบนี้
พูดอะไร
แล้วจะผูกมิตรกับใครได้ยังไงกันเนี่ย
ฉันไม่คิดว่าพระเจ้าส่งเขาให้มาทำงานผูกมิตรหรอกนะ
เยี่ยมมาก <laughs>
โยนาบอกว่าคนเหล่านี้เป็นศัตรูของเขา แต่ พวกเขาก็เป็นคนเหมือนกับเรานะ
<laughs> เก่งมากเลย
จงฟังเราชาวนีนะเวห์ วันเวลาของพวกเจ้าใกล้มาถึงแล้ว เมืองนีนะเวห์จะถูกพลังยิ่งใหญ่แห่งฟ้าสวรรค์ลงมาทำลายอย่างที่ไม่มีใครหน้าไหนเคยเห็นมาก่อน ไม่แม้กระทั่งเอาศัตรูทั้งหมดที่อัสซีเรียเคยต่อสู้มารวมกันด้วยซ้ำ
โยนา หากพระเจ้าได้ให้ความเมตตาต่อท่านขนาดนั้น
ใช่เลยช่วยท่านจากพายุนั้น
และช่วยท่านออกจากท้องปลายักษ์นั่นด้วยอ่ะ
ทำไมพระองค์ไม่เมตตาแบบเดียวกันกับชาวนีนาเว ผมหมายถึงถ้าพวกเขายินดีจะเปลี่ยนตัวเอง
อย่าพูดเช่นนั้นเลยคนพวกนี้น่ะไม่สมควรได้รับการอภัยจากพระเจ้าหรอก
แม้ว่าเราจะขออภัยจากใจจริงเหรอ
ผู้พยากรณ์คะเราเข้าใจที่ท่านพูดแล้ว
เรากำลังอดอาหารและใส่เสื้อผ้ากระสอบ
เราได้นั่งบนกองขี้เถ้าเพื่อแสดงให้เห็นว่าเรากำลังขอการอภัยจริงๆมันน่าอัศจรรย์ชาวนีนาเวทุกคนได้คำพูดของท่านแล้วตั้งแต่ผู้มีอำนาจสูงสุดจนถึงคนเล็กน้อยที่สุด
เป็นไปได้ยังไงกัน